สวัสดีค่ะ เรา Chiiaki san เอง กลับมาพบกับอาถรรพ์ป่าต้องสาปใน part ที่ 6 ค่ะ คราวก่อนเราจำได้แล้ว ชิโอริจำได้แล้วเรื่องของซึงะคุงแล้วก็เรื่องของสัญญา อย่าเข้าไปใกล้จะดีกว่าเนอะ ตรงนี้ไปได้ไหม ถึงจะกลับไป แต่ก็ไม่มีทางให้ออกไปหรอกนะ ก็มีอยู่แค่ทางเดียวสินะ ก็คือทางข้างล่างนั่น ซึงะคุง ถ้าพวกเราออกไปจากป่านี้ได้ แล้วเสียงของซึงะคุงล่ะ ซึงะคุง เสียงของเธอน่ะ พวกเราจะเอากลับมาไม่ได้เลยเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ ต้องห่วงสิ อะไรเหรอ เครื่องรางป้องกันล่ะ เรื่องนั้นน่ะนะ ตอนที่อยู่ในป่านะ อยู่ๆมันก็พังเรียบหมดเลยล่ะ ขอโทษจริงๆนะ เธอน่ะคงทำเองกับมือเลยสินะ นั่นแหละคือหน้าที่ของเครื่องรางปกป้อง จะว่าไปแล้วซึงะคุง ดาบในมือเธอน่ะ ฉันรู้สึกว่ามันส่องแสงด้วย แต่ว่ามันทำมาจากหินเรืองแสงหรือเปล่า นี่ซึงะคุงทำเองเหรอ แล้วสร้อยคอนั่น เธอก็ทำเองเหรอ สุดยอดเลยนะซึงะคุง เธอได้เป็นอย่างที่ฝันในอดีตแล้วนะ เขิน เขินเลย แต่ว่าหินเรืองแสงน่ะ มันก็มีอยู่จำกัดนะ ดาบนี่เองก็เหมือนกัน รีบไปเถอะ หมายถึงพลังของมันมีอยู่จำกัดสินะ จำได้ว่ามันจะมีนิยายแยกของซึงะคุงเกี่ยวกับ ไอการฝึกทำแร่พวกนี้ด้วยแหละ แต่ว่าเรายังอ่านไม่จบเท่าไหร่ เหมือนซึงะคุงเขาจะเจอ เป็นอาจารย์อะในการตี หินอันนี้ ซึงะคุง เจ็บเหรอ เจ็บคอเหรอ เป็นความผิดของฉันแท้ๆ ถ้าเกิดว่า เป็นความผิดของฉัน เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะนะซึงะคุง ไม่งั้นแล้วก็ ชิโอริหยิบดาบแล้วฟาดเลย ไม่ให้หนีหรอก ไม่ให้เธอหนีไปหรอก ซึงะคุง ไม่เป็นไรนะ ต้องทนแล้วนะ เจอตัวแล้ว เด็กน้อยที่น่ารักของฉัน อย่ามายุ่งกับชีจังนะ ไป ซึงะคุง ทางข้างล่างนั่น เป็นทางใต้ดิน เหมือนเชื่อมกับบ่อน้ำ ไปทางนั้นกันเถอะ ไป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  มีหินเรืองแสงด้วย เอ๊ะ หินเรืองแสง หินเรืองแสงมันพังไปแล้ว พลังของมันอ่อนลงเรื่อยๆ สวยแล้ว ทางนี้ บันไดนี่ เอาได้ยังเนี่ย ขอร้อง ได้โปรด ว้า น้ำนี่ มันเพิ่มเพราะว่าฝนตก โห แป๊บเดียวเองนะ ซึงะคุง มันมืดเกินกว่าที่จะว่ายน้ำไปนะ ลองหาทางอื่นกันเถอะ ต้องข้ามไปทางนั้นน่ะ เอาไป แต่ว่าบันไดนี่ มันผูกกับเชือกไว้อยู่นะ ตัดเลย หรือว่าเธอจะตัดด้วยดาบนั่น ได้แล้วบันได ซึงะสรุปมันเป็นดาบจริงหรือดาบปลอมกันแน่เนี่ย วางไว้เร็ว โอเคได้แล้ว ล็อก เราอยากได้จบ True Ending ก่อนแล้วค่อยไปเก็บ Bad End อื่นๆนะเนี่ย ดูเหมือนเป็นแท่นที่ทำด้วยหิน ทำไมถึงมีประตูอยู่เยอะจังเลยเนี่ย ทางใต้ดินนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะชีจัง เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เอกสารเก่าๆ กระดาษนี่มันถูกเขียนด้วย ภาษาที่เก่ามากๆ จนยากที่จะแกะ หน้าพวกนี้มันติดกันจนแกะไม่ออก ทำไมมันถึงติดกันแบบนี้ล่ะ น่าจะน้ำท่วมนะ แล้วก็เพราะน้ำมันทำให้ติดกันแบบนี้ เมื่อนานแสนนานมาแล้ว บรรพบุรุษของเราได้รับหินเรืองแสงนี่มาจากชายคนหนึ่ง ทำไมกันนะ บรรพบุรุษของเราถึงได้ตกลงกับชายคนนั้น บางทีอาจจะถูกหลอกก็ได้ เพราะว่าชายคนนั้น ตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่ง เขาตกหลุมรักเธอ และนั่นทำให้เขาถูกคนในหมู่บ้านหลอก มันเป็นเพราะราคะ และบางที อาจจะเป็นความรักที่บิดเบี้ยว หญิงสาวที่เขาตกหลุมรัก เธอมีสามี ลูก และลูกในท้องอีกคนหนึ่ง แต่แล้วเธอก็ถูกฆ่าทั้งเป็นอยู่ในคุก เหมือนเป็นของเล่น ทำไมเราจะต้องมาภาวนาขอร้องจากก้อนหินที่เต็มไปด้วยความรักและความเกลียดชังนี่ มันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงกัน มันจะมีพลังอำนาจในการปกป้องพวกเราได้ยังไง ฉันเห็นมันในความมืดมิด มันเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นจนมาถึงฉัน มันจะมีประโยชน์อะไรกัน ความแปดเปื้อนน่ะ ไม่ได้อยู่ที่นี่ ยังไงก็ตาม บางทีฉันที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่แหละ คือคนที่แปดเปื้อนที่สุด เกือบทุกสิ่งนั้นช่างน่ากลัวเหลือเกิน และเนื้อหาหลังจากนี้มันก็อ่านยากมาก ขยุกขยุยจนอ่านไม่ได้เลย ยังไงต่อดีแล้วเนี่ย มีแสงเรืองรอง ลอดออกมาจากข้างบน หรือว่าตรงนี้จะเชื่อมต่อกับข้างนอก งั้นแปลว่าสามารถออกไปจากตรงนี้ได้สินะ แต่ว่า ทางข้างบนนั่นมันสูงมากเลยนะ ร้องขอความช่วยเหลือ อย่าเรียกเหรอ ไม่รู้สิ ตอนนี้จะขอเลยดีไหมล่ะ อ่ะ ลองดูก่อน ไม่มีอะไรให้กังวลหรอกนะถ้าอยู่ตรงนี้ ถ้างั้นลองขอความช่วยเหลือกันเถอะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องห่วงไป เพราะว่าฉันน่ะเสียงดังนะ ไม่ต้องห่วงคอฉันหรอก ใครก็ได้ มีใครอยู่ตรงนั้นไหมคะ ถ้ามีใครแล้วก็ช่วยตอบหน่อยค่ะ อ๋อ ลืมไปซึงะไม่มีเสียงนี่นะ ใครก็ได้ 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 เอ๊ะ ฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ นี่ซึงะคุง อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ตลอดเวลาที่ผ่านมาน่ะ ซึงะคุง เธอน่ะ พยายามปกป้องทุกคน จากปีศาจร้ายนั่น ใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นล่ะก็ มันจะต้องไม่เป็นไรแน่ พวกเราจะได้กลับไปอย่างปลอดภัยแน่นอน ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่าซึงะคุงน่ะ ตอนที่เธอกลัว เธอจะร้องไห้ ฉันเคยสัญญาไว้แล้วนี่นา ว่าจะปกป้องซึงะคุง เอาละ ในเมื่อตัดสินใจได้แล้ว งั้นฉันจะพูดให้ดังขึ้น นี่ หินเรืองแสง มันแตกแล้ว แต่ว่าเสียงนี้ มันเป็นวิญญาณของเด็กๆ ซึงะ ซึงะคุง อย่าไปทางนั้นนะ ถึงมันจะไม่ใช่โคโตริโอบาเกะ แต่ว่าวิญญาณของเด็กพวกนั้นจะเข้ามา เอ๊ะ นี่มันหินเรืองแสง ทำไมถึงเอามาให้ฉันล่ะ หินเรืองแสง คือเครื่องรางปกป้อง เป็นหินบริสุทธิ์ อย่าบอกนะ ซึงะคุง เอาหินนี่มาให้ฉัน หรือว่าเธอ อย่าวิ่งนะ ไม่ ฉันไม่รับ นี่น่ะ เธอต้องเก็บไว้นะ ซึงะคุง อย่าโกรธเราเลยนะ ฉันรับไว้ไม่ได้ ฉันไม่อยากให้ซึงะคุงเป็นเหยื่อไปมากกว่านี้อีกแล้วนะ ป่านี่กำลังเรียกฉัน มันเรียกฉัน เธอน่ะ ไม่ต้องเป็นเหยื่อหรอกนะ ซึงะคุง นี่ ซึงะคุง ทำไมเธอถึงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นี่มาตั้งหลายปีล่ะ ทั้งๆที่ไม่มีใครเลยนะ ทำไมเธอถึงไล่ฉันทันทีที่รู้ว่าฉันเป็นใคร ทำไมเธอ ตอนที่ฉันพูดถึงว่าฉันอยากจะรู้เรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่ตายไป ทำไมเธอถึงให้ฉันอยู่ล่ะ ซึงะคุง เธอน่ะ พยายามรักษาสัญญามาตลอดเลยไม่ใช่เหรอ ถ้าหากว่านั่นไม่ใช่เพื่อฉันแล้วก็ ถ้างั้นแล้วมันเพื่ออะไรล่ะ ขอร้องล่ะ พอเถอะนะ ไม่ต้องทำตามสัญญานั่นแล้ว เพราะว่าฉันน่ะ อยากจะปกป้องเธอนะ ซึงะคุง เพราะงั้น ซึงะคุง รับหินนี่ไว้เถอะนะ เข้าใจแล้ว ฉันจะเก็บหินนี่ไว้กับตัว แต่ว่าฉันจะเก็บหินนี่ไว้และไปอีกด้านหนึ่ง เธอจะต้องอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าฉันจะกลับมาอย่างแน่นอน เข้าใจแล้ว ในระหว่างนี้ฉันจะตะโกนขอความช่วยเหลือ เพราะงั้นอย่าฝืนล่ะ เธอจะต้องกลับมานะ เพราะว่านั่นน่ะคือสัญญานะ ซึงะคุง อ่ะ แต่เราก็ตะโกนเอา ใครก็ได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ขอร้องล่ะ รีบมาพาพวกเราออกไปจากที่นี่ที ใครก็ได้ พวกเราตกอยู่ในอันตราย ขอร้องล่ะ ใครก็ได้ มาเจอเราที พี่สาว อยู่นี่เองเหรอ พี่สาว อย่างที่คิดเลยว่ามาอยู่ที่นี่ ซาคุมะจัง เฮ้ เธอไม่เป็นไรนะ คุณตำรวจโมจิสกิ เขายังชั่วหน่อย ขอร้องนะคะ ช่วยพาพวกเราออกไปที เข้าใจแล้ว รอหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอาอะไรมาให้ปีน ซึงะ เขายังชั่วหน่อย เท่านี้พวกเราก็ออกไปได้แล้ว แต่ว่าซึงะคุงยัง ซึงะคุง เขายังชั่วหน่อยที่เธอไม่เป็นไร นี่ ซาคุมะจังกับคุณตำรวจโมจิสกิน่ะ เจอพวกเราแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้วนะ ซึงะคุง <laughs> พี่สาว อยู่นี่ เอาเร็วเข้า ขึ้นมาเร็ว และจากนั้นพวกเราก็ออกมาจากป่าได้อย่างปลอดภัย ซาคุมะจังน่ะร้องไห้หนักมากเลยล่ะ แล้วคุณตำรวจโมจิซึกิเขาก็ยิ้มออกมาอย่างโล่งอก บางทีเพราะว่าซึงะคุงน่ะดูท่าทางผ่อนคลายมากขึ้น คุณตำรวจเขาก็เลยปล่อยหัวเราะออกมา แล้วก็หมดแรงไป และฉันก็ตัดความตึงเครียดพวกนั้น และสิ่งที่จำได้พวกนั้น มันก็พังทลายลง อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่ามันดีจริงๆที่พวกเราได้ออกมาจากป่านั้น ซาคุมะจัง แล้วก็ซึงะคุงก็ปลอดภัยดี ฉันดีใจมากเลยล่ะ ในวันต่อมา ซึงะคุงและซาคุมะบอกฉันอย่างเข้มงวดเลยล่ะว่าให้กลับไป โคโตริโอบาเกะน่ะยังตามหาตัวพี่สาวอยู่ ซาคุมะจังพูดด้วยสีหน้าที่จริงจัง สีหน้าของเธอเศร้ามากๆเลยล่ะ แต่ว่า ฉันลังเลที่จะพูดออกไป เพราะว่ามีบางอย่างที่ฉันยังเป็นกังวลอยู่ แน่นอน มันเป็นเรื่องของซึงะคุง สำหรับฉันที่จำเรื่องในอดีตได้ทั้งหมดแล้ว สัญญาของฉันกับซึงะคุงน่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญมาก อย่างน้อยเพื่อตัวเขาแล้ว ฉันไม่มีทางที่จะปล่อยให้เขาต้องเป็นเหยื่อและต้องทนทรมานต่อไป ฉันคิดว่ามันก็จริงแหละนะ ที่กลับไปที่นั่นไม่ได้แล้วน่ะ ถึงฉันจะเป็นแบบนั้น ซึงะคุงก็ยังคงยิ้มมาให้ฉันอย่างอ่อนโยน แล้วก็เขียนเมโมให้ฉัน ถ้าในป่าสงบลงเมื่อไหร่ เอาไว้เธอค่อยกลับมาอีกครั้งนะ ถ้าถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ ฉันจะติดต่อไปหาเธอ ถ้อยคำที่เขาเขียนลงไปเป็นตัวอักษรนั่น ทั้งหมด ฉันเข้าใจดี แต่แล้วฉันก็มีคำถามผุดขึ้นมาว่า จริงเหรอ เขาก็พยักหน้าตอบฉันมาตั้งหลายครั้ง เพราะงั้นฉันก็เลยพยายามจะเชื่อคำเหล่านั้น และฉันก็ตัดสินใจกลับไปในตอนนั้น งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ พอคิดว่าเธอต้องทรมานแบบนี้แล้ว ฉันรู้สึกเจ็บปวดจริงๆนะ ซึงะคุง แต่ว่า เข้าใจแล้วล่ะ อย่างที่ซาคุมะจังพูดเนอะ แต่ว่าถ้าสงบลงเมื่อไหร่ เธอจะติดต่อมาหาฉันใช่ไหม ฉันยังไม่ได้พูดขอบคุณอะไรเลยนะเนี่ย ฉันต้องขอบคุณจริงๆนะซึงะคุง ฉันดีใจมากเลยล่ะ ที่จำสัญญาพวกนั้นได้ งั้นฉันไปก่อนนะ เพราะว่านี่ใกล้เวลาที่รถไฟจะมาแล้ว ซึงะคุง เอ๊ะ นั่นหินเรืองแสงนี่นา เธอพกมาตลอดเวลาเลยเหรอ ซึงะคุง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ทำอะไรน่ะ ซึงะคุง นี่ เดี๋ยวก่อนสิ ซึงะคุง ฉันไม่อยากจะลืมอีกแล้ว เขาไม่ได้ True Ending อ่ะ ฉันได้ยินเสียงของรถไฟ ฉันรู้สึกว่ามันแปลก ก็เลยลืมตาขึ้น พอลืมตาขึ้น ฉันก็ตกใจจากก้นบึ้งของหัวใจเลยล่ะ ที่ตัวเองกำลังนั่งรถไฟอยู่ รถไฟที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน มันกำลังวิ่งผ่านสถานที่ที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อน น่าแปลกนะ ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองนั่งรถไฟ และทำไมฉันถึงนั่งรถไฟมาแต่แรกล่ะ ฉันพยายามนึก แต่ไม่ว่านึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกเลย ฉันพยายามถามคนตรวจตั๋วรอบๆแล้วนะ ว่ารถไฟนี่จะไปหยุดอยู่ที่สถานีที่บ้านของฉัน รถไฟนี่น่ะ วิ่งมาจากเมืองที่อยู่ไกลจากบ้านของฉันมากเลย และฉันก็ต้องเปลี่ยนขบวนรถไฟในเวลาต่อมา มีเรื่องราวมากมายที่ฉันไม่ค่อยเข้าใจ มันทำให้หัวฉันสับสนไปหมด แต่สุดท้ายแล้ว ฉันก็นึกอะไรไม่ออก ช่างมันเถอะ ยังไงก็ต้องกลับบ้าน ถ้ากลับบ้านเมื่อไหร่ ก็ค่อยนอนแล้วกันนะ วันพรุ่งนี้ต้องไปเยี่ยมหลุมศพของคุณพ่อคุณแม่ ถึงฉันจะไปเยี่ยมหลุมศพของพวกท่านทุกวัน แต่ฉันรู้สึกเหมือน ฉันไม่ได้ไปเยี่ยมมาสักพักแล้ว พอคิดถึงความสงสัยพวกนี้ ฉันก็พยายามหลีกหนีจากความรู้สึกที่ไม่ปกตินี่ และจ้องมองไปยังภาพของทิวทัศน์ที่ผ่านไปมา จากสถานีและสถานีต่อไป มันเหมือนกับว่า ฉันได้ทำสิ่งสำคัญหายไปเลย ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรจะลืม แล้วฉันสูญเสียมันไปที่ไหนกันนะ ก่อนที่ฉันจะรู้ตัว แก้มของฉันก็เต็มไปด้วยน้ำตาจบไป N1 กับคิริซัม จบไป N1 นะ กับเกมอาถรรพ์ป่าต้องสาป เสียใจนึกว่าจะได้ True Ending ทันทีเลย แต่ยังไงก็จะเก็บให้หมดทุก End นั่นแหละ ทั้ง True End Normal End Bad End จะเก็บให้หมด สัญญาที่เลือนหายไป วันนี้อาถรรพ์ป่าต้องสาปก็ขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ เอาไว้ไปหาฉากจบอื่นๆในคราวหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดผลงานครั้งต่อไป เอาล่ะวันนี้ก็บ๊ายบาย